สุขสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายใหญ่ห่างคือเก่าเด้อครับเนาะตามประสาสัปเหร่อครับมื้อนี้ก็อ่าสิมาให้กำลังแรงใจผู้บ่ถูกเลขเนาะครับเนาะอ่าผู้ใดบ่ถูกเลขก็อย่าท้อครับอ่าเป็นหยังคือว่าอย่าท้อวันพระไม่ได้มีหนเดียวครับ <laughs> วันพระบ่ได้มีหนเดียวเด้อพี่น้องเด้อใจเย็นๆใจร่มๆครับอ่าผู้ใดบ่ถูกหรือผู้ใดถูกน้อยผู้ใดถูกรางวัลที่นอกที่หนึ่งบ่ต้องไปอิจฉาเขา เออเฮาบ่ถืกเฮาก็บ่เป็นหยังครับบ่เรื่องเลขครับก็บ่น้อยบ่หลายปานใดดอกพี่น้องเออเออบ่น้อยบ่หลายปานใดดอกเด้อครับเด้อบ่น้อยบ่หลายปานใดนะครับเนาะบ่น้อยบ่หลายปานใดเด้อพี่น้องเด้อก็บ่น้อยบ่หลายปานใดดอกครับบ่น้อยบ่หลายปานใดดอกอ่าบ่น้อยบ่หลายปานใดดอกครับบ่น้อยบ่หลายปานใดดอกเนาะพี่น้องเนาะอ่าเอาบ่น้อยบ่หลายปานใดดอกติเออบ่น้อยบ่หลายปานใดดอกเด้อนี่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 ก็ประมาณนี้แหละครับส่ำที่เห็นนี่แหละเนาะบ่หลายบ่หลายครับงวดนี้อือบ่ค่อยถูกปานใดครับบ่ค่อยถูกปานใดอือบ่ค่อยถูกปานใดพี่น้องบ่ค่อยถูกปานใดครับบ่ค่อยถูกปานใดเออบ่ค่อยถูกปานใดนี่พี่น้องเดี๋ยวเราสิไปตรวจนำกันนะให้กำลังแรงอกแรงใจ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนมิตรรักแฟนเพลง <laughs> บ่แม่นมิตรรักแฟนเพลงมิตรรักเฮา เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะเว้าไปเห็นเว้านัวหัวม่วนโอ้ยฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยเอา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 ก็บ่น้อยบ่หลายปานใดพี่น้องเดี๋ยวสิไปเลี้ยงตรวจให้เบิ่งนะครับเนาะอ่ะผู้ใดบ่ถูกก็อย่าฟ้าวเสียใจไปผู้ใดบ่ถูกก็อย่าฟ้าวเสียใจไปเด้อ เอฟ ซี เด้อผู้ใดบ่ถูกใจเย็นๆไว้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 อ่าผู้ใดบ่ถูกใจเย็นๆไว้จักหน่อยนะครับเนาะผู้ลางคนบอกว่าป๊าดขวดประกอบแบบคือซื้อกักซื้อแน่แท้ว่าซั่นซื้อเลขอ่าอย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 ่าด่าด่าดราม่าเด้อครับเด้ออย่าดราม่าเด้อครับเด้อคลิปนี้เจ้าบ่ต้องไปดราม่าดอกเนาะอ่าบอกกันม่วนๆบอกนัวหัวม่วนกันไปเดี๋ยวชาร์จแบตโทรศัพท์เที่ยงนี้ก่อนอ่าบอกนัวหัวม่วนกันไปผู้ใดบ่ถูกก็แสดงความอ่าเสียใจนำผู้ใดถูกก็แสดงความอันดีใจนำดีอกดีใจนำเพิ่นเนาะครับเนาะผู้เพิ่นถูกเพิ่นก็แสดงว่าเพิ่นมีโชคมีลาภอ่าเฮ็ดบุญมาแต่ชาติก่อนปางก่อนเนาะครับเนาะอ่าผู้บ่ถูกคันว่าอ่าผู้บ่ถูกนั่นผู้บ่เคยเฮ็ดบุญเฮ็ดทานว่าติลางคนว่าโอ้ยผู้นี้บ่เคยเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเป็นหยังมันคือถูกดีแท้เป็นหยังมันคือเคยถูกฮอดรางวัลที่หนึ่งพุ่นอาจอาจสิเป็นบุญเก่าเขาอ่าบุญมาแต่ชาติปางก่อนเด้อพี่น้องเด้อบุญมาแต่ชาติปางก่อนที่เพิ่นได้เฮ็ดให้ถูกเนาะครับเนาะบุญชาตินี้บุญผลานั่นนี่อ่าบ่มีผู้ใดปันแจกบ่อยากแหกขากไว้คือไม้ผ่ากลางเพิ่นว่าเอออ่าบุญของคนเฮาครับเปรียบเสมือนมันบ่คือกันพี่น้องเอ้ยอ่าบุญหลายก็ถูกหลายบุญน้อยก็ถูกน้อยอ่าผู้ลางคนก็บ่ถูกอย่างสัปเหร่อนี่ก็ เว้าแล้วก็ส่ำนี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะเว้าแล้วก็คือเว้าล่ะครับจักสิถูกบ่ถูกเดี๋ยวสิไปยายไปเบิ่งตอนยายเลขแล้วก็สิจวดเนาะครับเนาะอ่าก็ให้กำลังแรงอกแรงใจพี่น้องซุผู้ซุคนเด้อครับเด้อกะงวดนี้ก็อยู่ประมาณบ่หลายดอกพี่น้องบ่หลาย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 ครับบ่หลายเนาะครับเนาะบ่หลายครับบ่หลายบ่หลายบ่หลายอ่าผู้ใดบ่ได้ถือก็สู้ต่อไปว่าติอ่าผู้ใดบ่ถือก็เซาซะเนาะบุญไผบุญมันเด้อพี่น้องเพิ่นว่าโอ้ยงวดนี้เขาก็ถืองวดหน้ากูก็ต้องถืองวดนี้กูถือร้อยหนึ่งกูซื้อแม่นสองร้อยงวดหน้างวดหน้ากูถือสองร้อยกูถือห้าร้อยเออมันบ่แม่นนะมันเก่งไปหน้าได้แบบนั้นมันเก่งไปหน้าเออคลิปนี้ก็มาให้คติเตือนใจสอนอ่าสุขุสุคนอย่าไปดราม่าเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปดราม่าเรื่องเลขเรื่องหยังนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งตอนเฮายายครับเลขไปไปเบิ่งนำกันพี่น้องแต่งตัวบ่สุภาพขออภัยด้วยเด้อพี่น้องเด้อมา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 เออยายถือบ่ถือโอ้ยจะได้ยายแล้วไงพี่น้องเอ้ยโอ้หลายแห้ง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 อือโอ้อือเอาเอาไปไปดีดีตายกูช่วยกันยายครับช่วยกันยายมาแม่มาช่วยกันยายไปเจ้านางเบิ่งข่อยเฮ็ดหยังข่อยว่ามาแม่เจ้านั่งเบิ่งข่อยเซ้ยบ่มายายมาดิช่วยกันอือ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 จะได้มันสิเลี้ยวง่ายเอ้าอืออืออือเฮ้ยอือเออเดี๋ยวมันสิครบสิบนาทีก่อนเออเดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนขยายแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาสต็อปไปก่อนโอ้ยพี่น้องเลี้ยงบ่ไหวมันหลายโพดอืมแม่นติดตัวได้เบิ่งซุใบก็คือสิเป็นลมพุ่นล่ะเออจะบ่ต้องเบิ่งไกลดอกจะมาเบิ่งนี่นี่นี่โอ้ยบอกเลยเป็นลมพี่น้องเอ้ยเป็นลมน้ำเหล็กว่าติมาเบิ่งประมาณ ให้กำลังแรงโจกแรงใจเด้อผู้บ่ถือเนาะครับเนาะบ่ต้องไปเศร้าเสียใจครับบ่ต้องไปเศร้าเสียใจไปบ่ต้องไปเศร้าเสียใจไปเด้อครับเด้อเออเบิ่งก่อนเงียบเมียนให้รถกะเปิดหัวได้แปดแปดอยู่ถือใบเดียว นอกนั้นกะบ่ถืออันนี้ฮะมันเห็นบ่ล่ะแปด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 นี่ก็บ่ถือบ่ถือเบิ่งดีๆเด้อเดี๋ยวสิดราม่าอีกอืมบ่ต้องดราม่าดอกบ่มีผู้ใดซื้อเลขหลายส่ำนี้ดอกเจ้าเสียข้อยผู้ใดซื้อหลายปานนี้ก็เลขนี่ก็บ่แม่นได้ซื้ออันนี่ดอกพี่น้องซื้อของดีเนาะนะครับเนาะนี่แหละก็ประมาณนี้แหละนะครับเนาะก็ประมาณนี้แหละก็เอ่ออย่าไปเสียใจไปครับเรื่องแค่นี้จิบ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 พี่น้องเพิ่นว่าจิบจิบกะพอได้อยู่นี่แปดแปดสี่พันก็ได้ประมาณโอ้มันใบละอันสองท้ายสองตัวมันกะอ่าสองตัวรางวัลที่สองโอ้บ่แม่นรางวัลที่สองอันรางวัลสองตัวใบละสองพันครับใบละสองพันสี่พันสี่พันก็ได้สี่สิบใบแต่ว่าเลขอยู่นี่ก็ประมาณอันหกเจ็ดร้อยใบนี่นะครับหกเจ็ดร้อยใบเบิ่งเบิ่งเบิ่งอืมหกเจ็ดร้อยใบแล้วพี่น้องอยู่นี่นะครับเนาะหกเจ็ดร้อยใบนอนเมียบไทยรถนี่ <laughs> คักบ่มึงอายะสินโอ้ยวินวินน้ำวินน้ำบ่ติอืมบ่ต้องเบิ่งดีดอกมันบ่แม่นนั่นวันที่สิบหกเบิดสุใบดอกไผสิไปซื้อไปว่าก็ทายไปว่าละดราม่ามาให้กำลังแรงอกแรงใจ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะเออเออเออมีอันเลขวันที่อันสิบหกอยู่ประมาณร้อยกว่าใบนี่แหละแม่นแต่ว่าก็ถือใบเดียวแม่นครับเลขวันที่สิบหกบ่ตัวดอกพี่น้องวันที่สิบหกอันนี่ก็มีประมาณอ่าร้อยห้าสิบใบครับนอกนั้นก็เป็นรางวัลอื่นนะพี่น้องเด้อเออเออแม่ตักไปเที่ยวเราไปเก็บไปโอ้ย นี่แหละให้กำลังแรงใจครับทุกผู้ทุกคนผู้ถือผู้บ่ถือเด้อครับเด้อให้กำลังแรงใจเพิ่น ไม่ให้กำลังแรงใจเพิ่นครับ ไม่ให้กำลังแรงใจเพิ่น สิถือหรือบ่ถือ เด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังแรงใจผู้ถือกะอันโอนมาให้น้ำใส่น้ำเนี่ยผู้ใดบ่ถือก็แล้วไป นะครับเนาะผู้ใดบ่ถือก็แล้วไป นี่จะเรียกเลยนี่ อึ๊บเอ๊ะห้ามกินหัวสูบ กล่องมันคือเอียงไปทางคุณ ตุ้ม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 ครับ อันนั้นไปซื้อหน้ากับสีได้หลายทงแล้วล่ะไปซื้อเลขมานี่วัดดี นางบ่เสียบอ่ะ นางบ่งามเนาะนี่ล่ะเดี๋ยวประมาณนี้ เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้กะ ขอบคุญขอบคุณผู้เข้ามาเบิ่งครับผู้ใดบ่ได้เข้ามาเบิ่งกะบ่เป็นหยัง นะครับเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อผู้เข้ามาเบิ่งผู้บ่ได้เข้ามาเบิ่งนำกันอืม ตามนั้นล่ะพี่น้อง ถือใบเดียวครับงวดนี้แปดแปดใบเดียวครับแปดใบเดียวอีหลีถือใบเดียวอีหลีเหมือนงวดบ่ได้ตัว เอฟ ซี ทุกคนทุกคน ว่าสิข่อยว่าสิเลี้ยงล่ะแต่ว่าคือสิอันมื้อนี้คือสิเบิดมื้อล่ะอันข่อยมานั่งเลี้ยงอยู่นี่คือสิบ่แล้วง่ายนะเพราะว่ามันก็หลาย ข่อยว่าสิเลี้ยงกับตัวให้เจ้าเบิ่งเออแต่ข่อยสิใช้เวลาประมาณมื้อนึงนะเจ้าคือสิบ่เบิ่งข่อย แม่นบ่พี่ เลขสะสมครับอืม ปีนี้กำลังได้ซ้ำนี่ล่ะ บ่ได้เบิดปีอยู่ ถึงรางวัลที่หนึ่งเว้ย มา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 ผู้ใดบ่ถือเสียใจนำงวดหน้าว่ากันไหมครับขอบคุณขอบคุณครับ อันล่าอำลาพระจากพี่น้องไปผู้บ่ถือเด้อเสียใจนำผู้ใดถือดีใจนำครับโอดไม่ใส่น้ำเนี่ยสิดีเป็นหล่นพร่นเป็นหล่นพร่นอ่ะขอบคุณขอบคุณครับบ๊ายบายโอ้ยเฮียแตกฮ้อนสำบายดีครับปั๊บปั๊บปั๊บ